ท่านดท่านพุทธบริษัททั้งหลายได้พากันสมาทานศีลสมาทานกรรมฐานแล้วต่อ,อไปขมันดาท่านพุทธบริษัทร,รวบรวมกําลังใจให้เป็นสมาธิโดยเฉพาะอย่างยิ่งการกำหนดรู้ลมให้ใจเขาออกมีความสำคัญ เราะว่าการกำหนดรูลมให้ใจเขาออกนี่เป็นพระกรรมฐานที่ระงับอารมณ์ฟุ้งซ่านของจิตยังนั้นขอมันดาท่านพุทธบริษัทอย่าทิ้งอารมณ์นี้เสียถ้าขณะใดมีอารมณ์ฟุ้งซ่านขณะนั้นขอมันดาท่านพุทธบริษัททุกท่านจงวางคำภาวนาและพิจารณาสีให้หมด เอาจิตเข้าไปจับกำหนดรู้ลมให้ใจเข้าให้ใจออกแล้วจงอย่าลืมว่าการกำหนดรู้ลมให้ใจเข้าให้ใจออกนี่ยาบังคับลมให้ใจให้แรงหรือเบาให้ยาหรือให้สันไหลลมให้ใจไปตามปกติเพื่อความสบายใจของจิตแล้วหลังจากนั้น พระบรรดาท่านผู้ธดบริษัทก็จับอารมณ์ให้ใจเขาออกว่าเวลานี้เราให้ใจเข้าหรือว่าให้ใจออกให้ใจเข้ายาวหรือให้ใจเข้าสั้นเพื่อควาจิตสบายกรรมฐานกองนี้มีความสําคัญมากพระบรรดาท่านหลายมักจะพูดกันอยู่เสมอว่ารวบรวมกำลังใจไม่ได้ใจมันพุ่งซ่าน มีการกำหนดรู้อารมณ์ให้ใจก็จะใช้เวลานานเกินไปเห็นว่าทนไม่ไหวคนเลิกปล่อยอารมณ์คิดไปตามปกติตอ่อทีนี้ไปก็จะนำอาปปัติปทาของท่านที่ปฏิบัติมาแล้วในชาติปัจจุบันนี้คือในปัจจุบันคำว่าปัจจุบันก็หมายความว่าในชีวิตเราเรา สำหรับท่านผู้นี้มีปฏิฏิทาการปฏิบัติเต็มร้วยความยากเข็ญเห็นยะเหมือนกับพวกเราเรา,เรานี่เองแต่ว่าในที่สุดอาศัยที่ท่านทรงอีิทบาตท,ทั้งสี่ประการครบถ้วนและก็เป็นคนเอาจริงเอาจังตามสมุดบันทึกปรากฏว่า ท่านสามารถเอาชนะกำลังจิตได้อย่างที่เราคาดไม่ถึงคำว่าคาดไม่ถึงก็หมายว่าคนในสมัยหนึ่งมีความรู้สึกอยู่เสม,มอว่าพระธรรมำคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านี้เวลานี้ไม่มีฌานสมาบัติไม่มีมรรคไม่มีผลไม่มีพระอริยเจ้า สำหรับสมุดบันทึกฉบับนั้นที่สามารถค้นคว้าหามาได้จกปฏิบัติาของท่านผู้เท่าที่บันทึกไว้จะเป็นแนวทางที่ดีสำหรับบรรดาท่านพุทธบริษัทจึิงจะขอนำเอาบันทึกนั้นมาแนะนำกับบรรดาท่านพุทธบริษัทถึงปฏิบัติาของคนปัจจุบันความจริงก็มาอยู่ปัจจุบันนัก เวลาการผ่านมามากเหมือนกันรู้สึกว่าในระยะตอนต,อนต,อนตอน้ตนๆท่านก็ต่อสู้มาหนักเอามาเล่าสู่กันฟังจะได้เป็นปฏิปัทาของท่านท่านผู้เท่าผู้นั้นจะเป็นใครก็ไม่ขอบอกเพราะว่าในสมุดบันทึกไม่ได้บอกว่าเป็นใครแต่หากว่าจะถามว่าถ้าอย่างนั้นจะเชื่อได้อย่างไงว่ามีตัวมีต,มตนอยู่ ขอรับรองในฐานะที่ท่านเป็นสาวกขององค์สมเด็จพระบรมครูปฏิบัติปรรมเริ่มต้นของท่านมีดังนี้อันดับแรกก็จเจริญเพื่อกรรมาฐานอย่างพวกเราเราอารมณ์ของท่านก็เหมือนอารมณ์ของเราในเองสิ่งที่จะต้องต่อสู้หนักนั่นก็คืออารมณ์ฟุ้งซ่านของจิต นี่คำว่าอารมณ์พุ่งสร้างของจิตมันมันพุ่งหลายแบบืพุพ่งไปในอารมณ์ของความรักในระหว่างพศพุ่งไปในอารมณ์ของความโกรธพุ่งไปในอารมณ์ของความโก,กรธพุ่งไปในอารมณ์ของความหลงพุ่งไปในอารมณ์ของความทะเยอทะยานอาการทะเยอทะยานก็มีหนึ่ง ในการบางครั้งก็อยากจะมีความรู้ให้เลิศกว่าบุคคลอืน่นในการที่สองก็อยากจะมีจริยาดิ่งกว่าคนอืน่นในการที่สามอยากจะมีฤทธิ์อยากจะมีเดชในการที่สี่อยากจะบรรลุบรลุมรมรมคผลทำตนให้ถึงขั้นปฏิสัมมิทายาน ถ้าได้ว่าความฟุ้งอย่างนี้บรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านมันเป็นของไม่ดีท่านบอกว่ามีอารมณ์ฟุ้งอันดับแรกก็มีการแก้อารมณ์ฟุ้งเป็นสําคัญพอเข้ามาศึกษากับครูบาอาจารย์บรรดาครูบาอาจารย์สมัยนั้นแท่ก็เป็นครูจริงๆคำว่าครูจริงๆก็หมายความว่าสอนกันครั้งเดียว ขึ้นชื่อว่าคำสอนไม่พยายามสอนเป็นวาระที่สองอะไรก็ตามท่านบอกไว้แล้วถ้าจำไม่ได้ในสมัยที่กนามบอกให้โทนถามถ้าไม่ถามถือว่าเข้าใจแ้าในขณะที่สอนไปจุดใดจุดหนึ่งถ้าจุดนั้นยังทำไม่ได้ไม่ยอมสอนต่อ คำสอนแบบนี้ก็ดีสำหรับนักปฏิบัติผู้เอาจริงเอาจังแล้วก็เป็นปัจจัยสร้างความวิริยะอุตสาหาให้แก่คณะสธิยานุสิตหมายว่าการแก้อารมณ์พุ่งของท่าน้เท่าในอันดับแรกท่านบอกว่าสิ่งที่มันจะสร้างความสะเทือนใจมากที่สุดก็คืออารมณ์พุง่งมันพุ่งทุกอย่าง บางทีเช้าฟุ้งไปอย่างหนึ่งในด้านอารมณ์ของความรักทั้งๆท,ที่บวชเข้ามาในพระพุทธศาสนาพยายามปฏิญาณตนไว้แล้วว่นานิพพานัสสะสกิริยายะเอตังกาสาวังขเหตวาซึ่งแปลเป็นใจความว่าเราขอรับท่ากาสาวะพัดเพื่อทำให้แจ้งถึ่งนิพพานนี้ประการหนึ่ง ในริการหนึ่งก็ได้สมาทานไปกรรมฐานไว้แล้ววิมาหังพระกวาอัตภาวังตุมหากลางปพริจชามิซึ่งแปลเป็นใจความว่าข้าพเจ้าขอมอบกายถวายชีวิตแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าคำว่ามอบกายถวายชีวิตก็หมายถึงว่าจะไม่ทำกิดใดๆอย่างใดอย่างหนึ่งให้ผิดต่อพระพุทธพุทธบทมบาลี เมื่อสิ่งใดที่องค์สมเด็จพระเจนาศรีทรงตรัสว่าไม่ควรจะไม่ทําอย่างนั้นสิ่งใดที่องค์สมเด็จพระพักวันบริาศาสนาทรงแนะนําทรงเสริมให้ปฏิบัติจะทาอย่างนั้นอันดับแรกจะทาเอาจิตเข้าถึงฌานให้ได้ท่านกล่าวว่าไม่ได้ตั้งใจไว้ยอย่างนี้ไอ้ความเร็วของจิตมันก็นยังยังปรากฏมันฟุ้งทุกแบบ รการแรกที่ครูบาอาจารย์สอนท่านบอกว่าหนึ่งให้กำหนดรู้ลมให้ใจเขาออกวิธีกำหนดรู้ลมให้ใจเขาออกก็ปล่อยลมตามธรรมดาให้มาให้ใจธรรมดาคือว่าไม่ฝืนลมให้ใจไม่บังคับให้แรงไม่บังคับให้เบาไม่บังคับให้ยาวไม่บังคับให้สั้น ให้มันอยู่ตามปกติของมันเวลาให้ใจเขา้าพระอาจารย์สอนวันให้นึกว่าพุธเวลาให้ใจออกให้นึกว่าโทแล้วครูบาอาจารย์ก็บอกวา่าถ้าหากว่าปฏิบัติได้อย่างนี้ขนาดใดที่อารมณ์จิตรู้ลมให้ใจเขา้าให้ใจออก ขนาดใดที่อารมณ์จิตรู้คําว่าพุโทโธขนาดนั้นอารมณ์จิตเป็นสมาธิทั้นสอนไว้เพียงเท่านี้และท่านก็ทิ้งท้ายว่าถ้าเธอทําไม่ได้จงอยากกลับมาหาฉันนี่เป็นคําสอนและก็เป็นคําสั่งของอาจารย์การรู้ลมให้ใจเข้าใ,ใจออกการภาวนาว่าพุโทโธเป็นคําสอน แตลว่าคาสั่งก็คือว่าถ้าเธอทําไม่ได้ยังไม่สามารถจะชนะจิตได้ถ้าเธอยังทอดทิ้งอารมณ์ทั้งสามระการไม่สามารถจะบังคับแพ้อารมณ์จิตตรงอยู่ได้เป็นเอกคตารมคำว่าเอกคตารมก็คือไม่ลืมคำว่าพุทโธไม่ลืมกำหนดรู้ลมให้ใจเขาออก และในขณะที่ใช้คำวะพุโทโธขณะที่รู้ลมให้ใจเขาออกจะไม่ยอมให้สิ่งอื่นเข้ามามีอำนาจเหนือใจแต่พระอาจารย์ท่านก็แนะนำมาอีกว่าในเมื่อฝึกใหม่ๆเราจะชนะใจตลอดเวลาที่เราทรงจิตตั้งอารมณ์ไว้จะพราะเวลาไม่ได้มันก็มีการที่ลมอารมณ์จะพุ่งซ่านไปสู่อารมณ์อื่นได้บ้างเป็นของธรรมดา แต่ถ้้ว่าเมื่อมันสั้นไปเราก็ดึงเข้ามาดึงเข้ามาแล้วมันสั้นไปใหม่มันรู้สึกตัวเข้ามาเมื่ไรก็เดึงเข้ามาใหม่จงกว่าเราจะชนะใจคือสรงอารมณ์ได้ตามที่เราตั้งเวลาไว้สันส้นๆที่านบอกว่าคําแนะนำอาจารย์ในขั้นต้นท่านบอกไว้เทา่านี้แล้วท่านก็พยายามหาทางฝึกทุกอย่าง หาในสถานที่สงัดสงบแจกเสียงสงัดจากสถานที่เปล่งกลนไปด้วยชาชนหามุมสงัดนั่งสมาธิในกายคตมัดสองชั้นบางนั่งพับเทียบบางนั่งเองกายบ้างนั่งห้อยขาเท้าหลังพิงงสาวบาง พยายามกำหนดรู้ลมให้ใจเข้าจะออกฟังมาที่แรกท่านบอกมันง่ายเลอเกินรู้สึกว่าพรรกรรมฐานนี่ไม่มีอะไรยากเพียงแค่นี้นะหรือที่จะเกินวิสัยของเราแต่ว่าทำเข้าจริงๆบางคราวมันก็สามารถจะรักษารมได้ยาวถึงห้านาทีสิบนาที คือกำหนดรู้ลมให้ใจเข้าให้ใจออกพร้อมกับคำภาวนาให้ใจเข้านึกว่าพุธให้ใจออกนึกว่าโทแต่ว่าในการบางครั้งท่านบอกว่ามันกลุ่มกลัดจริงๆแม้แต่อย่าพึงตั้งอารมณ์มาสักสองนาทีมันก็ทรงอารมณ์ไม่อยู่ท่านจะไปหาท่านครูให้แก้ไขอารมณ์ท่านก็สั่งไว้ ว่าเธอไม่สามารถจะรักษารมนี้ได้ไม่ต้องเข้ามาหาฉันอีกบรรดาท่านประโยคคาวาจรทั้งหลายครูสมัยนั่นดุเกินไปไหมแต่ความจริงถ้าคิดว่าครูสมัยนั้นนั่นดุเกินไปแล้วก็ยังน้อยเกินไปเพนน้อยเกินไปสําหรับคดที่องค์สมเด็จพคะจอมไตรเรรมาสันดาสมมาสัมัสเธเจ้าสอน สมัยนั้นองค์สมเด็ดจพระจนาวรสอนอย่างย่อดตั้งแต่ต้นยันอารหัตตคนเมื่อสอนแล้วองค์สมเด็จพระทศกุลก็ส่งพระโพนั่งเข้าป่าแต่ว่าบรรดาท่านหลายเหล่านั่นเข้าป่าไปแล้วกว่าจะเข้ามาพบองค์สมเด็จพระบางทีก็ไปถึงบรรษา บางท่านก็จะบรรษาในป่าบรรลุอรหันต์ก่อนออกปรรษาแล้วเข้าม,มาเฝ้าองค์สมเด็จพระจินวรเป็นอันว่าสมัยนั้นพระพุดธเจ้าทรงช้างให้แบกบแต่ท่านก็แบกกันได้ถ้าจะบอกว่าบารมีท่านเต็มก็อย่าลืมคำว่าบารมีแปลว่ากำลังใจถ้านในหลายเวกเานั้นท่านมีกำลังใจฉันใดพวกเราก็มีกำลังใจฉันนั้น คำสอนของคสมเด็จพ,พระพรกวันยังอยู่ครบทนบริบูรณ์ยังไม่ได้สลายตัวไปจากโลกนี้ในบันทึกฉบับนั้นแทนบบอกว่าเมื่อนึกถึงตอนนี้ก็มาคิดในใจว่าถ้าเราเอาชนะไม่ได้นี่เราจะยอมตายซะดีกว่า จะไม่เข้าไปหาอาจารย์จิงกว่าเราจะชนะจิตเบื้องตนคำว่าชนะในตอนนี้พระอาจารย์บอกว่าถ้าหากว่าเธอจะปฏิบัติได้ทั้งฌานสี่ก็ยิ่งดีถ้าไม่ได้ชานสี่ก็ให้ได้ธรรมปีติปีติคือความอิ่มใจแม้ว่าการโกหกอ,อาจารย์บรรดาท่านพุทธบริษัทท่านหลายไม่มีผล ถ้าพระอาจารย์องค์ใดท่านปฏิบัติตามพระธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระทศพลจงขั้นได้เจตุปดิยานสามารถรู้อารมณ์ใจของเราได้ไม่มีทางเจลีกเลี่ยงได้ถ้ามันทึกว่าอย่างนั้นแ้ะทำยังไงล่ะให้อารมณ์พุ่งตอนนี้บางครั้งใช้คำภาวนาว่าพุทโธสามรอบก็ไม่ไหว บางคราวมันคนดีท่านก็เลยจัดหาวิธีใหม่สิ่งที่อาจารย์สอนมันนั่นท่านกล่าวว่ามันละเอียดเกินไปสําหรับใจของท่านท่านจะหาลูกประคำท่านก็หาไม่ได้เพื่อเข้าไปอยู่ในป่าชา้าเข้าไปอยู่ในป่าชัดเข้าไปอยู่ในที่สงัดลูกกระคำเขาก็ไม่มีขายเกลนกลาดเหมือนสมัยนี้เอาอะไรดี ก็ไปเอาไมโกรดมาได้กีนไม่กม็ตามเอามากรอบหนึ่งกำหนดรูลมให้ใจเข้าออกให้ใจเข้านึกว่าพุทธให้ใจออกนึกว่าโทหยิบไมโคร,รดไปวางนอกจากสถานที่ที่มังกองไว้ต่อจากกองหนึ่งเม็ดให้ใจเข้าว่าพุทธเอาว่าโทอ้าไปเม็ดหนึ่งทำกันอย่างนี้ตั้งใจไว้ว่า ถ้าเราชนะอารมณ์เท่าไม่กลัวที่มีอยู่นี่ไม่ได้เราจะไม่ยอมเลิกเราจะยอมตายตามบันทึกท่านบอกว่าใหม่ๆเกือบจะดิ้นตายว่าไปสองสามเม็ดท่านั้น่ะมันดิ้นพังซะแล้วมันไม่ยอมเอาด้วยนัอหมายความว่ามันไม่ยอมจะทรงอยู่มันเพราะว่าพุทธโธเม็ดหนึ่ง พุทโธอีกเม็ดหนึ่งพุทโทธที่สามพุทไม่ทันโธอาการอย่างอื่นมันเข้ามาแทรกมันคิดแสงเข้ามาเห็นท่าจะไม่ไหวทันยังไงก่อสู้กันไปมันก็ไม่เกิดประโยชน์ใช้วัญญาณขึ้น,นตนเองขมีรุกคนเดินเดินวนไปวนมาวนมาวนไปมันจะคิดอะไรก็ช่าง เดินไปเดินมาเดินมาเดินไปอยู่สักครึ่งชั่วโมงครอนชั่วโมงหรือหนึ่งชั่วโมงในช่วงนี้การเดินนั่นก็นับก้าวลิงกกับกหนึ่งสองสามวาดไปตามจังหวะของก้าวและบางทีก้าวไปกับพุทโทพุโทโธไม่กําหนดรู้เราไม่ใจเขาออกแลวเอาตามเท้าก้าว 9. เดินไปเดินมาเดินมาเดินไปสักครู่หนึ่งอารมณ์ขบโครง่ง พอโปร่งดีก็ปล่อยใจใสบายมันอยากจะคิดอะไรก็ปล่อยให้คิดไปใหอรมมันเป็นสุขพออารมณ์เริ่มเป็นสุขก็กลับมาเล่นเม็ดโกรดใหม่จับเม็ดโกรดหนึ่งเม็ดคุดโทมวางนอกกองหนึ่งเม็ดคุดโทเอามาวางนอกกองอีกหนึ่งเม็ดท่านบอกว่าตอนนี้ชนะได้ เม็ดกรดหมดกองไปแล้วใจยังสบายไม่เดือดไม่ร้อนหมายความว่าอารมณ์มันก็เริ่มเป็นสุขพอชนะไม่กรดได้หมดกองก็มีความสบายนอนตอนนอนอยู่นี่ก็ต้องผ่อนหนักผ่อนเบาสําหรับจิตคืออารมณ์จิตมันอยากจะคิดอะไรก็ปล่อยมันคิดไปตามอารมณ์เมื่อมันอยากจะคิดนี่ก็คิดไป ค,คิดไปมันเลยหลับพราหลับเพราตื่นขึ้นมาใหม่ๆม,มีกำลังใจพอะรู้สึกขึ้นท่านก็บอกว่าจิตมันฝังอยู่มันก็จับคำว่าพุทโธกำหนดรู้ลมหา้ใจเขาออกนอนอยู่แบบนั้นต่อสู้กอารมณ์แบบนี้มาท่านบอกว่ากว่าจะชนะได้หลายวันอารมณ์จิตกว่าจะเข้าถึงจุดไอจุดก็จุดไม่ใหญ่นักเอากันแค่ปีติเท่านั้น ต่อสู้กันจริงๆให้เรามาทรงนิ่งท่าบอกสู้กันอยู่หลายวันจงกว่าจะชนะได้คือเวลาทำนี่ไม่ทำกันทั้งวันต้องมีอาการผ่อนหนักผ่อนเบาสำหรับอาร,รมณ์ที่แรกนบอกว่าเราไม่โง่ใช้อารมณ์เครียดเกินไปยาวชนะใจทันทีทันใดให้มันเป็นไปตามความประสงค์มันก็เป็นไม่ได้ พอมาเริ่มรู้จักพ่อยใ,ใครรมบ้างถ้ารมมันเข็ดก็เลิกเสียถ้ารมมันฟุ่งจัดหนักก็เลิกหาอิริยาบถทำสบายนอนบ้างเดินบ้างยืนบ้างนั่งห้อยขาบ้างดีไม่ดีก็ไปเล่นยางนอนหยิบยางนี่จับไม้มาเคาะบ้างบางคราวก็มองดูใบไม้มองดูยอดไม้มองดูดิน ใหจิตมันอยู่ที่ยอดไม้จิตที่อยู่ที่ใบไม้จิตมันอยู่ที่ดินตามทิยาัยบางครั้งก็หยิบไม้มาอันหนึ่งมันนั่งเคาะไม้เสียงป๊อกฟ๊อกฟ๊อกลอกไอ,อห,หูมันอยู่ที่ไม้เคาะบางทีก็เอาจิตไปจับที่พระพุทธรูปดูพระพุทธรูปท่ามีพระพุทธลักษณะไปยังไงที่เขาทำไว้มองไปเพ่งไปใจมันก็เป็นสุข พอใจมันเป็นสุขมีอารมณ์สงบสงัดก็เริ่มจับคำวนาวาพุโทโธอารมณ์ก็เกิดความชั่นชืน่นท่านบอกว่าต่อสู้อยู่อย่างนี้จนกว่าจะชนะใจได้ตามเวลาไม่โกรธหมดกอบใจยังอยากพุโทโธต่อไปเมื่อยากพุโทโธต่อไปก็ตั้งใจว่ากลับทนอีกรอบหนึ่งถ้ามันไม่จบ จิตมันสั้นเราจะตั้งตนใหม่เราจะยอมตายแต่ว่าต้องดูกําลังใจมันสั้นจริงๆท่านก็บอกว่าเพลินเหมือนกันในที่สุดรอบที่สองท่านก็สามารถทําได้แต่ว่าทั้งๆที่ทํารอบที่สองได้แต่ในการบางครั้งบางคราวบางวันท่านบ,บ,บ,บอกว่าไม่ไหวเหมือนกันบางทีพอจับเข้าจิตมันก็นึกพลานเมื่อพลานจริงๆก็ต้องเลิกปล่อยจิตให้สบาย ในที่สุดท่านก็สามารถชนะกำลังใจให้สุงสมาธิได้ตามกำลังจำนวนไม่เกินที่ส่งไว้ขอบรรดาท่านพุทธบริษัททัายรปฏิบว่ิปฏิปทาการปฏิบัติของท่นทานพอเท่านี้มียาวเวลานี้มันหมดแล้วนี่ขอบรรดาท่านทัลายที่ไม่สามารถจะเอาชนะใจได้ลองปฏิบัติตามปฏิปทาของท่าน ตอนนี้ไปขอบรรดาสาวกขององค์สมเด็จพระบรมทิพแก้วจงใช้อริยาบทตามสมควรขอให้รักษากำลังใจของท่านให้คงอยู่ตามที่องค์สมเด็จพระรมครูทรงต้องการสวัสด,ดี